ยามาชวนทำขนมถ้วยฟูส่วนประกอบมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้า สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ผงฟู สิบ กรัมนะคะ เทในกระชอนของเราเลยนะคะ เทคนิคนี้นะคะ ให้ยกกระชอนให้สูงนะคะ เพื่อที่ร่อนแป้งแล้วทำให้ขนมของเราเนี่ยอากาศแทรกเข้าไป จะทำให้แป้งของเราเนื้อฟูแล้วก็นุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนประกอบขั้นตอนต่อไปน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ กะทิ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ใช้ตะกร้อตัวนี้ค่ะ ตีให้ตัวน้ำตาลทรายนะคะ ละลายกับกะทิเลยนะคะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำตาลทรายของเราเริ่มละลายดีนะคะ เราก็ใช้ส่วนประกอบแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ค่อยๆเทใส่ลงไปนะคะ เทใส่ทีละน้อยๆนะ ใช้ตะกร้อตีไปเรื่อยๆนะคะ พอเข้ากันดีเราก็ใช้แป้งส่วนที่เหลือของเราเทลงไปเลยนะคะ แล้วใช้ตะกร้อตัวนี้ค่อยๆตีแป้งของเราเนี่ยให้เนียนละเอียดเลยนะคะ เทคนิคนี้จะทำให้เนื้อขนมของเราเนี่ยเนียนมากๆ พอเข้าเนื้อดีนะคะ ก็จะใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ค่อยๆใช้ตะกร้อตัวนี้ตีไปเรื่อยๆ จนเนื้อแป้งเนี่ยเข้าเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้สีผสมอาหารแล้วแต่ชอบนะคะ หยดสองหยดลงไปนะคะ แล้วก็ตีให้แป้งเข้ากันสีของเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาถ้วยของเราเนี่ยค่ะ พิมพ์ของเรานะคะ เรียงใส่หลังถึงนะคะ เทคนิคนี้นะคะ จะทำให้ขนมของเราเนี่ยค่ะ เอานั่งน้ำเดือดเสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งไฟนะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เอาถ้วยเปล่าเนี่ยไปนึ่งนะคะ เทคนิคนี้จะทำให้ขนมไม่ติดก้นถ้วยนะคะ พอปิดฝาดีเรียบร้อยนึ่ง ห้า นาที เราก็จะเอาส่วนประกอบของเราเนี่ยค่ะ ที่ทำเสร็จแล้วนะ มาใส่ในพิมพ์นะคะ สูตรสูตรนี้นะคะ จะเป็นขนมถ้วยฟูสูตรโบราณ นุ่มฟูแล้วหน้าแตกทำง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเดือดดีแล้วนะคะ ก็นึ่งใช้ไฟกลางนะคะ ใช้เวลานึ่งนะคะ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ พอสุกแล้วนะขนมเราก็จะนุ่มข้ามคืนเลยนะคะ